นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา มือข้าพเจ้าสิบนิ้ว ยกขึ้นวางคิ้ว ถวายต่างธูปเทียนทอง จักษุทั้งสอง อันงามวาวแวว ถวายต่างประทีปแก้ว ดอกประทุมชาติ บูชาพระบาท พระพุทธเจ้า อันงามยิ่งนัก เป็นวงกงจักร ทั้งแปดประการ พระองค์เสด็จไปแล้ว พระทูลกระหม่อมแก้ว เสด็จเข้าสู่พระนิพพาน พระองค์ทรงญาณ ทั่วทั้งแดนไตร พระเจ้าสั่งไว้ ว่าให้ภาวนา ให้ว่าทุกขัง อนิจจังอนัตตา ทุกภัยมีมา แก้ได้ทุกประการ เดชะพระนิพพาน ตั้งมั่นอุเบกขา โปรดสัตว์ทั่วทิศ ทรงฤทธิ์แกล้วกล้า ทรงพระกรุณา หายทุกข์หายร้อน พระองค์เล็งเห็น ทั่วทุกตัวของสัตว์ ช่วยโพยช่วยภัย ได้ทุกราตรี เดชะบารมี โปรดเกล้าเกศา พระเสื้อเมืองทรงเมือง รุ่งเรืองฤทธา จงมีความเมตตา แก่ข้าบัดนี้ ทั้งเทวาบรรดาเทพารักษ์ ทั้งสิบสองราศี ช่วยกันศัตรู หมู่มารพวกภัยรี ทุกภัยอย่ามี อย่าได้มาปน พวกพาลอกุศล ให้พ้นไปไกล อย่าได้ราวี พระอาทิตย์หกปี เป็นเพื่อนพิสมัย จันโทสิบห้า รักษาโพยภัย อังคารแปดองค์ ทรงศีลมาให้ พระพุธสิบเจ็ด เสด็จมารักษาตัวเรา พระพฤหัสสิบเก้า เข้าสิงสู่เป็นครูทุกสิ่ง พระเสาร์ดีจริง กำลังสิบทิศ เธอมากำจัด ทางมหาอุบาท เป็นที่โยมราช ร้ายกาจหนักหนา ศัตรูมีมา มอดม้วยบรรลัย ศัตรูที่ไหน บรรลัยที่นั่น ราหูสิบสอง มาช่วยป้องกัน พระสุขเทวัน ชวนกันรักษา พระการตัวกล้า ช่วยปราบศัตรู ทั่วทั้งชมพู อย่ามีอันตราย พุทธังคลาดแคล้ว พระแก้วเสด็จไป ธัมมังคลาดแคล้ว กันอุบาทจันไร สังโฆสังคัสสะ กำจัดส่งไป ข้าพเจ้าอยู่แห่งใด ขอให้มีชัยชนะ แก่ตัวของข้าพเจ้า ทุกชั้นฟ้าราศี ข้าพเจ้าสร้างกุศลสิ่งใด ขออย่าให้สูญ ให้เพิ่มพูนบารมี พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา อรหังวันทามิ ทาตุโย อรหังวันทามิ สัพพโส โหตุ